เดี๋ยวคุยเลยคุยกันก็ได้ครับมา มีปัญหาอะไรไหมพวกเรา เดี๋ยวนั่งคุยกันนะ เข้าเลยแล้วก็เดี๋ยว เข้าเลยได้เลย
อ๋อเหรอ เดี๋ยวไลน์มาได้
ท่านประธานพูดเลย
เราจะให้ท่านนั่งไหน
สวัสดีครับฮัลโหล สวัสดีครับพี่น้องชาวปิ่นเจริญสองนะครับ ก็วันนี้ผมมาลงผู้ว่าสัญจรเขตดอนเมืองนะคือทุกวันอาทิตย์เนี่ยเราจะลง พื้นที่เขตต่างๆมาฟังปัญหาพี่น้องประชาชนนะแล้วก็แวะเยี่ยมชุมชนนะครับเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยชุมชนอยู่บ้านกันถ้ามาวันราชการไม่เจอใครหรอกว่ามาทำงานกันหมดก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสแวะมาเยี่ยมปิ่นเจริญสองนะครับก็ท่านประธานอยู่ไหนเนี่ย ท่านประธานมีอะไรจะแนะนำจะให้ปรับปรุงมาแจ้งเลยครับ นาทีทองครับบอกมาเลยครับว่ามีปัญหาอะไรไหมชุมชน ต้องการให้เขตปรับปรุงยังไง เรื่องน้ำท่วมเป็นยังไงขยะเป็นยังไงลานกิจกรรมอะไรเงี้ยนะครับเจอท่านจุประธานแจ้งนะครับ ท่านพอไหนนี่ครับอ๋อพักก่อน
ค่ะเรียนท่านผู้ว่าค่ะก็คือชุมชนเจ็ดสองความต้องการนะคะซอยสามสิบหกนะคะที่จะต้องทำถนน หมายถึงว่าปรับปรุงซ่อมแซมเพิ่มเติมนะคะ เครื่องเล่น
เป็นถนนสาธารณะแม่หรือถนนส่วนบุคคล
สาธารณะค่ะ
สาธารณะแล้วนะ
ค่ะ
สภาพไม่ดี
สภาพไม่ดีค่ะนอกจากว่า น้ำท่วมแล้วก็จะ
ซอยเดียวเองเหรอ
ซอยเดียวค่ะนอกนั้นทำหมดแล้วนะคะ
ท่านสมพรจบหน่อย
ใช่ค่ะ ถนนทั้งหมดสิบสี่ซอยแต่เหลือซอยนี้ที่ยังไม่ทำนะคะแล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งนะคะศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนนะคะ
ครับอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ค่ะ
มีเด็กกี่คน
เด็กยี่สิบหกคนค่ะ
ยังอยู่ไหมยี่สิบหกคน
วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ
แต่ว่าจำนวนไม่ลดลงใช่ไหม
ไม่ลดลงค่ะ
เพราะบางศูนย์คนเด็กลดลงแล้วไง
ไม่ลดลงค่ะ
แล้วมีมีเจ้าที่เราสมัครกี่คนนะ
ครูอาสาสมัครสองคนค่ะค่ะ
คือศูนย์เด็กก่อนวัยเรียนในปัญหาคือค่าอาหารถูกมากแต่ว่าตอนนี้เราปรับค่าอาหารขึ้นให้แล้วนะก็น่าจะเป็นสามสิบกว่าบาทนะสามสิบห้าบาทเลยนะจากยี่สิบเอ็ดบาทปัญหาอันหนึ่งคืออัตราของครูตอนนี้เราไม่เรียกว่าครูเรียกอาสาสมัครอัตราก็ต่ำมากก็คือเป็นคล้ายๆกับอาสาสมัครนะต้องปรับให้มันเหมาะสมเพราะงั้นเดี๋ยวหาคนดีๆมาดูแลลูกหลานเราไม่ได้ครับแต่ปัญหาคืออะไรนะมันแคบๆหรือไงครับ
ก็ก็คือจากเหมือนมาตรการช่วงนี้นะคะ ก็เป็นการแพร่ระบาดของโควิด เราก็จะให้เว้นระยะกันหน่อยแต่เวลาเด็กนอนเนี่ย มันก็จะติดกันเกินไปนะคะ เราก็จะเว้นให้ช่วงช่วงเวลาที่นอนเนี่ย จึงได้ขยับขยายพื้นที่
ครับ
คือทำเหมือนปรับปรุงห้องอีกมาอีก เหมือนขยายห้องมาอีกค่ะ
โอเค ได้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวดูให้นะอันนี้นะอามีอะไรอีกครับ
ค่ะ แล้ว แล้วก็รอบโรงเรียนเนี่ยน้ำจะท่วมมากเวลาฝนตกนะคะ ก็ถือก็ระบายเร็วอยู่เหมือนกันแต่ว่าชั่วโมงหนึ่งนะคะ
อ๋อ
นะคะ
เข้าไปในตลาดเลยไหม
เข้าเข้าไปในบ้านของที่อยู่ในข้างล่างนี่เลยค่ะ
เขามีขุดลอกไหมเนี่ย
ยังไม่มีค่ะ
งั้นรอตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
มันมันเขตเราเด็กใช่ไหมเขตในพื้นที่เราอ่ะเดี๋ยวมาดูลอกท่อให้
ค่ะ
ครับผม อ๋อ โอเคครับเก่าแล้วใช่ไหมอันนี้มันเงินของเขตไปนะ โอเคครับ แล้วมีชมรมผู้สูงอายุไหมจ๊ะ เต้นแอโรบิกเหรอ อ่า ทุกวันนะ
มีเครื่องเล่นนะคะ
โอเค
ที่นี่มีศาลาสวดมนต์ศาลาสวดมนต์ของผู้สูงอายุ
โอเค
ค่ะ
โอเคต้องระวังด้วย
ค่ะ
ฉีดวัคซีนเข็มแล้วเนี่ย
สี่เข็ม
อ่าไปฉีดกันนะ booster นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเค
ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเยือนชุมชนครั้งนี้
แล้วอสสเป็นไง
อสสก็ ที่เข้มแข็งค่ะ
เข้าถึงระบบสาธารณสุขได้ดีไหมเวลาไปหาหมอไปหาที่ไหน
ไป แล้วแต่แล้วแต่สิทธิรักษานะคะ
เนี่ย
ก็อย่างถือว่า
พี่พี่เสื้อแดงเนี่ยเขาย้อนให้ดู
ภูมิพล
หาภูมิพลแต่มาก็ภูมิพลแล้วใกล้เคียงที่นี่ที่คานบนะคะ
โอเคโอเคได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรื่องสาธารณสุขก็สำคัญเดี๋ยวจะดูให้นะอสสบางทียังน้อยไปหน่อย อาจจะต้องเพิ่มจำนวน เพราะเป็นตัวตัวที่จะช่วยดูแลเราแล้วก็ผมต้องมีหน่วยบริการมาในชุมชนให้มากขึ้นพวกเราจะไม่ต้องเดินทางไปไกลนะอาจจะตรวจสุขภาพมาดูวัคซีนอะไรเงี้ยก็เข้าไปในชุมชนเราจะได้เอ่อ ผู้สูงอายุจะไม่ต้องออกนะ
ท่านค่ะขออีกอย่างนะคะ เวลาเวลาไปหาหมอที่ตามสถานที่ราชการใช่ไหมคะสะพานลอยอ่ะบางทีขึ้นไม่ค่อยไหวอ่ะ
คือสะพานลอยเนี่ยมันเป็นแนวคิดที่ให้รถยนต์สำคัญกับคนไง แล้วก็ต้องเป็นทางม้าลายแหละที่เดินได้สะดวกแล้วก็ปลอดภัย ใช่ใช่ใช่ครับเดี๋ยวต้องพยายามดูนะ คือถ้าเกิดจำเป็นสะพานลอยก็ต้องมีลิฟต์ให้คนผู้สูงอายุขึ้นนะครับครับใช่ใช่ใช่เห็นเห็นเห็นใจครับเราขึ้นยังเหนื่อยเลย นะ ไปได้เดินไปได้ไหม อ่า มีอะไรไหมพวกเรา ทำอยู่แต่มันต้องมันมีปัญหาเรื่องเขื่อนนิดหน่อยเพราะเขื่อนมันสร้างไม่ได้ได้มีคนลุกล้ำอยู่คือถ้าเกิดเราลอกมากก็มีเขื่อนเนี่ยมันตลิ่งพัง แต่ก็ดำเนินการอยู่เพราะว่าคลองเปรมเนี่ยคือตัวหัวใจเลยถ้าเปรมไม่ลดเนี่ยเราเจ๊งแน่เพราะมันลงระบายลงไม่ได้ก็มีนโยบายฮะระยะยาวทำเขื่อนขุดลอกดันออก ให้เร็วที่สุดแล้วมีอุโมงค์คลองเปรมเพิ่มมาอันหนึ่งก็ช่วยให้มันไปไปเร็วขึ้นครับ ใช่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  ปีละ โอเคมีอะไรอีกไหมครับ
มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของพวก ของเล่นเด็กไหมคะ
ของเล่นเด็กคือ
เสริมสมเสริมพวกที่
ศูนย์เด็กก่อนวัยเรียนหรือว่าเด็ก
สนามเด็กเล่น
อ๋อต้องมีแล้ว อันนั้นคือหัวใจเลยเดี๋ยวต้องก็ต้องเพิ่มให้ลานกีฬา สนามเด็กเล่น
เพราะว่าลานกีฬาเนี่ยไฟอ่ะ น่าจะมีสปอตไลท์ให้เขา
โอเคอาท่านผอดูหน่อยนะ ลานกีฬาลูกฟุตบอลมีไหม
ลูกฟุตบอลก็ยัง
เดี๋ยวส่งมาให้ตอนนี้มีคนบริจาคให้เราเยอะมากเลยสามสี่พันลูกเดี๋ยวจะกระจายมาลงที่ในลานกีฬาให้นะครับคือเราเราต้องลงทุนกับเด็กให้เยอะเพราะลงทุนน้อยแต่ได้เยอะไงให้เด็กก็มีลานกีฬาก็ออกกำลังกายแล้วไม่ไปมั่วสุมกันอะไรเงี้ยครับนะ
อาจารย์คะ
ครับผม
เป็นไปได้ไหมคะว่าจะให้ดอนเมืองทะลุเข้าไปที่วิภาวดีเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ทุกวันนี้มันจะต้องยูเทิร์นยูยูเทิร์นหลายรอบมากใช้เวลาประมาณ
เลี้ยวขวาเหรอ
อ่าปกติตอนนี้มันจะต้องเป็นยู
มันมี local road
เอ่อตรงไหนตรงร้านได้ใช้เหรอหรือไง พูดถึง
ร้านในใช้
ตรงซอยวัดดอนเมือง
คือจากดอนเมืองข้ามไป ข้ามไปฝั่งนู้น อ๋อมันมีตัวเออมันมีหลายถนนมากเลยงงที่เป็นเลยใต้ทางรถไฟแล้วก็มาด้านนอกแล้ววุฒากาศ
ยี่สิบนาที
โอเคโอเคที่ให้สำนักโยธาเขาไปดูโครงสร้างแล้วแต่อนาคตเนี่ยเดี๋ยวรถไฟมันขึ้นข้างบนแล้วเนี่ยมันน่าจะสะดวกขึ้น รถไฟตามหลังต้องวิ่งบนข้างบนละข้างล่างมันต้องไม่มีละ เออข้างล่างมันจะสะดวกขึ้นไงเดี๋ยวต้องรอรถไฟเขาขึ้นข้างบนแต่ตอนนี้เข้าใจว่ามันเสร็จแล้วแหละ งั้นรถไฟทางไกลมันจะวิ่งข้างบนแทนก็ไม่ได้กั้นถนนละก็น่าจะสะดวกขึ้นหน่อยนึงไม่งั้นติดตายเลย เออคนเดินยากนะ ใช่ มีหลายด่านแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวรับไปดูให้นะบางอย่างก็อยู่นอกเหนือกทมนะเป็นเรื่องของการรถไฟเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าพยายามประสานงานให้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับ
เรียนเชิญท่านที่ที่ศูนย์เด็ก
ไหน โอ้ลุงโอ้ลุงถอด
ได้
จะขอให้นั่นจะสิ
มือชูมือด้วย
จะขอ
โอเค
จะขอ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ส่งให้
เดี๋ยวให้ส่ง
เดี๋ยวเราไปเราไปนั่นหากันก่อนไลน์หากันก่อน เดี๋ยวพี่ส่งให้หมดเลย
จะเข้าหาเข้าไม่ถึง
เข้าไม่ถึงคนเยอะ
ช่วยกันครับช่วยกัน
ขอบคุณค่ะ
โอเค ดูหน่อยประเด็นมีอะไรบ้างที่นี่
ได้กันอ่ะ โอเค นี่นะครับ โอเค <laughs> นี่ครับ ครับ
โทษค่ะ
ที่บ้านหนังสือแห่งนี้นะครับ
เครื่องปรับอากาศให้กับเด็กๆครับ
จะมีการปรับปรุง
ไม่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 
เครื่องปรับอากาศนะครับ
รู้เด็กอยู่ไหน
มีเวลาคุยไม่ยาว มีเวลาคุยไม่ยาว
ตื่นเต้นมาก ถึงรักเลยเนี่ย เรื่องเปิดบ้านมั่นคง ไม่อยากอยู่ได้
ครับประสานครับประสานครับประสานครับ
ได้ปะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้เขาถ่ายตอนนี้เราไม่ได้มาทานข้าว
ใช่ครับ
ตอนนี้เราต้อง save shoe นะ save shoe รองเท้าผู้ว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
save shoe
พี่เขา
ยี่สิบหกคนก็เดี๋ยวเขาจะขยายอีกถ้าขยายตรงนี้ได้นี่เขาจะขยายมาตรงนี้เลย สองสองคน
ให้ตามประสบการณ์ด้วย คืออยู่นานก็ได้เงินเดือนเพิ่มมา ถ้าไม่งั้นเราไม่เคยได้เพิ่มเลยหรือว่า ตามวุฒิอยู่ยี่สิบปีก็เท่าเดิม แต่อยากรู้ว่า
คุณพิธานวัฒน์ครับ
วุฒิวุฒิบวกประสบการณ์ ปริญญาตรีห้าปีไม่เพิ่มปริญญาตรีสิบปีไม่เพิ่มอย่างเงี้ยไม่มีแรงจูงใจหน่อยเพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็อยู่ไปไม่มีความคืบหน้าใช่ไหม เดือนขึ้นเนี่ย นี่ไง แล้วมันที่อยู่นาน เออนี่ไงที่ผมรายวันเลยนะ โอเคเดี๋ยวดูให้นะครับ
ขอขอบคุณคุณชัยภูมินะครับส่งดาวหนึ่งร้อยดวง จอย กับต้นกล้าดาวเจ็ดสิบห้าดวงนะครับคุณเวนดี้
เอาดูหน่อยว่าแบบไหนนะ
คุณมาสเตอร์
ทันไหมปีนี้ทันไหมเนี่ย
ดวงขอบคุณ
ลงงบ ไม่เยอะเลย
ครับคุณพิมเกษตรครับ
ไม่ได้แพงมาก
อาศัยที่สอง
ขอบคุณนะครับ เอ่อบ้านหนังสือไม่ทำเป็นครับครับครับ
อาจารย์ก็เน้นย้ำในเรื่องของ
นี่ค่ะรองเท้าขวามือค่ะ
ข้างนอกเมื่อกี้ของข้างนอก
อยู่ขวามือค่ะ ขวามือขวามือ นี่มีคนมีคนเก็บให้ด้วย
อาจารย์ชัชชาติ
เรียบร้อยดีไหม
เบอร์อะไรใช่ไหมคะ ไม่ติดเลย โอ้เบอร์ดูนั่งเบอร์รองเท้าเหรอ
เขาบอกไปสามหกเลย
สามสิบหกก็คุยไม่ได้คุยกันแต่
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรครับ
อันนี้สามหกดูให้เดี๋ยวต้องไปอีกคนนึง
เพราะว่าชุมชนรอ
เขาบอกสามสี่นะท่วมไหมเหรอ ไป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 
เขาร้องแบบเก้าโมงแล้ว
นะ
ไปแล้ว โอ้เราไม่ตามแล้วเราจะ ไปยกต้นไม้ก่อน ขอแบบต้นไม้ก่อนนะไม่เข้า ขอไป นะคะ
ไม่ได้อะ ไปตรงหน้าเนี่ยให้ถ่ายรูปตรงนี้หน่อย เขาจะให้ไปถ่ายรูปตรงเนี้ย หน้าหน้าไป รีบดู กรรมการหน่อยครูด้วย ไม่สองอันมันวิ่งไม่ถึงมันถือไม่ได้หรอก
ได้จากลูกยังเนี่ยหยิบไม่ได้ ลืมโควิดไปเลย
ที่เราคิดเขาไม่ตัวดำเหมือนที่เราเห็นในทีวีป่ะ
รอ
ไม่ทันแล้วมั้งไปแล้ว
ไม่จับ
เข้าแถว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 ใครอยากถ่ายรูปไปเข้าแถวเลยนะ ได้ค่ะท่านท่านรอแต่ขอให้เข้าแถว
ปลูกไว้ฝากชุมชนเลยเดี๋ยวมาเยี่ยม
ต้นไม้นะฮะเพื่อ ปลูกกับชุมชนท่านผู้ชมครับ
จริงจริงฝากไว้เลยว่าผมมาฝากไว้ ถ้าที่บ้านก็ไม่ได้กลับมาดูดิ ฝากไว้ที่นะเดี๋ยวมาดูนะจะได้มาเยี่ยมนะฝากไว้ที่ดีกว่า ครับขอบคุณนะครับ อะไรนะ เอาโทรศัพท์ป้ามาก่อน ดูให้นะ ขอบคุณนะครับไปเลย เอาเลยมาเลยมาเลยไป
ถ่ายรวมทั้งหมดเลยครับมาหมดเลยมาหมดเลยถ่ายทีเดียวเลย
มาค่ะ เอาไปนั่งได้นั่ง ไปเลยค่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ
เหนียวรอง
ไปปินหนึ่งไปปินหนึ่ง ค่ะ
ปินหนึ่งต่อ
คุณสุชาติบอก
แน่นอนแน่นอน
ขอโทษค่ะขอโทษ